What you think? I think I love you,
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอรนภามาแล้วจ้านะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับความสวยความงามจะมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันเลยทีเดียว ใครที่มีปัญหาอะไรนะคะ เราสามารถให้คำตอบได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับคุณที่ต้องการจะแก้ไขปัญหานะคะ เอาละค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยนะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่หลายๆคนเนี่ยมีปัญหามากๆเลยทีเดียว นั่นก็คือ รูไม่ฟิต แม่พอพูดอย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ยหลายๆคนก็บอกอุ๊ย มันใช่เลยมันแทงใจดำเลยทีเดียวเนี่ยทำยังไงดีแหมมันทำให้เรียกได้ว่าเออชีวิตครอบครัวนะคะชีวิตคู่เนี่ยนะคะมันเริ่มแบบว่าส่วนเซกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามันไม่ฟิตปึงปังเอาละค่ะไม่ยากค่ะวันนี้นะคะเราจะมีนะคะผู้มีประสบการณ์ตรงค่ะ ชีบอกว่าฟิตสุดๆนะคะ สามีไม่ไปไหนเลยอยู่นี่ตายคาอกกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมถ้าอยากจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเธอเลยนะคะสามารถให้คำตอบได้ค่ะสำหรับคนที่มีปัญหานี้นะคะคุณแพตตี้ภัทรมนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ม้า สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ เขาจะคุ้นหน้าคุ้นตาหนูในฐานะแบบว่าเป็นพิธีกร
เออ
แต่ว่าตอนเป็นพิธีกรเราก็ถามว่าเราจะแต่งหน้าจัดมากจนคนเนี่ยคิดว่าถ้าล้างหน้าออกมาแล้วเนี่ยจะต้องแย่แน่ๆหรือแต่งหน้าเบาเธอจะต้องแย่
อืม
แต่ก็ไม่แย่ใช่ไหมคะ
อืมทำไมล่ะไม่นี่ก็ไม่ได้แต่งหน้าหนาเลยก็สวยงามอ่าฮะ
ไม่แย่ ใช่เบามาก ใช่นะคะ เพราะว่าบางคนจะมองว่าจริงๆแล้วการอยู่หน้ากล้องเนี่ย
อืม
ทุกอย่างต้องประโคมต้องจัดหนักต้องคือคนที่อยู่นะ
ถูก ถูก จริงๆไม่ต้องเป็นถึงขนาดนั้นก็ได้
ถูกต้อง
สมัยนี้เนี่ยเขาเป็นดิจิตอล
ใช่ค่ะเป็นเอชดี
ใช่ไหมยิ่งแต่งหนานะยิ่งน่าเกลียด
ถูกต้องเป็นเอช
อืม
ดี เราต้องแต่งบางๆนะคะพี่ม้า
อื ม
และพูดถึงเมื่อกี้ที่พี่ม้าพูดถึงเรื่องของผู้หญิงคือผู้หญิงเนี่ย
แน่นอนนะคะคุณ
ค่ะถ้ามันไม่ใช่แค่ฟิตอย่างเดียวด้วยนะคะสามีเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้ตรงฟิตนะไม่เท่าไหร่
มันต้องไง เออช่วยบอกหน่อยสิไม่เคยมี
<laughs> พี่ม้าค่ะ
ไม่เคยมีสามีช่วยบอกหน่อยนะ
<laughs> แต่เดี๋ยวเล่าก่อนนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยทำไมถึงจะต้องเริ่มมาดูแลตัวเองมันเป็นปัญหาอย่างที่พี่มาพูดจริงๆ
อืม อ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม
คือผู้ชายเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ว่า
ชีวิตคู่มันเริ่มงอนแงน
งอนแงนผู้ชายเป็นอย่างนี้ค่ะตอนแรกมองเห็น
ใช่ไหม เออมันเห็นแก่ตัวไหม
มันมันก็คล้ายๆจะเห็นแก่ตัวนิดนึงแต่อาจจะไม่ทุกคนนะแต่เราอะเจอประสบการณ์ตรงมาว่าเขาค่อนข้างจะมีบ่น
อ่า เออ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  ว่า
ทำไมทำไมมันจะเริ่มมีคำว่าทำไมทำไมช่วงนี้อ้วนจังทำไมช่วงนี้แก่จังทำไมเละไปหมดเลย
อืม เออ เออ
อย่างเงี้ย
และและของเขานี่หัวล้านพุงโยได้
เกลียดอ่ะ
ได้
ได้ไม่เป็นไร
อ๋อแล้วแปลกนะ
สำเร็จเทเมาได้ไม่เป็นไร
เออแปลกนะไม่น่าเชื่อเลย
<laughs> แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
มีความยุติธรรมดีจังค่ะแล้วยังไงแล้วยังไง
ใช่ไหมคะผู้ชายอะค่ะ แล้วผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่นะคะแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จะต้องไปหาอะไรที่ทำให้ภายนอกมันดูดี
เออโปะเข้าไปแต่งเข้าไป
โดยไม่ได้สนใจ ใช่
โบ๊ะเข้าไป
โบ๊ะเต็มที่
เออ
โบท็อกกันแน่นทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับศัลยกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ศัลยกรรมเนี่ยไม่ว่ากันเพราะหนูก็ทำ
เออแล้วไงอ่ะ แล้วไง เออ
ชอบเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้มันเรื่องธรรมดาอืม
ถูกค่ะธรรมดาศัลยกรรมไม่ว่ากันแต่ว่า
อืม
บางอย่างมันศัลยกรรมไม่ได้อย่างสุขภาพภายใน
นั่น เออ
หรือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือเครื่องในเราเนี่ยมันศัลยกรรมไม่ได้นะคะพี่ม้า
เออ แต่มันผ่าตัดเปลี่ยนได้เหมือนมันเหมือนกันนะ
ได้ได้บ้างเหมือนกันแต่บางอย่างมันก็ไม่ได้ใช่นะคะอย่างผู้หญิงเราอย่างเช่นมดลูก
เออได้ไหมเหมือนกันนะมันก็ไม่ได้นะ อืมเช่น อืม
มดลูกเนี่ยสำคัญค่ะเสียแล้วเสียแล้วตัดทิ้ง
อืมมันศัลยกรรมไม่ได้อ่ะ มันต้องใช่อะสิ
ใช่แล้วยิ่งคุณแม่บางท่านที่แบบว่ามีลูกมีบุตรแล้วเนี่ยมีมาสักคนสองคนเนี่ยมันเริ่มเสื่อมค่ะ
อืม อ่ะ เออเขาเรียกว่าเปิดอู่เยอะไปหน่อยเนาะ
นี่ไง ใช่นอกจากเปิดอู่แล้วบางคนบอกว่าอ้าวก็ไม่เป็นไรฉันคลอดลูกเดี๋ยวฉันไปทำ repair เอาก็ได้
ก็ได้นี่
มันไม่ได้นะคะ
ก็เย็บเอานะ
มันได้แต่ภายนอกจริงๆแล้วมัน repair แค่ตรงนี้แต่ข้างในเนี่ยมัน
อ๋อ
พอเข้าไปปุ๊บแต่ข้างในมัน
โอเคโอเคเข้าใจ
<laughs> มันยังเวอร์วายอยู่
มันก็คือเขาเรียกว่าแบบว่ารูปทรงภายนอกเนี่ยถ้า repair เนี่ยมันก็จะจะโอโอเค
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเข้าไปแล้วมันก็จะเหมือนเงี้ยกวงกรองกรองกรองอย่างงี้ใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะถ้าเห็นภาพชัดเจน
<laughs> พี่ไม้เห็นภาพอ่ะ ใช่แล้วเข้าไปแทนที่จะลื่นๆดีๆก็ไม่ดีอีกแห้งอีกค่ะ
แล้วไงอ่ะ แห้งฝืด
แห้งฝืดค่ะ
เจ็บสิ
เจ็บ
เจ็บไม่ใช่เจ็บเขาอะเราเจ็บอะสิ
ด้วย
ใช่ไหม
ค่ะหลายๆอย่างแล้วก็มีอาการเบื่อหน่ายเกิดขึ้น
อืม เออ
ตรงนี้ไม่อยากขยายความมากแต่จะพูดถึงเรื่องสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อนนะคะ
ค่ะ
ที่เจอคือหนึ่งเลยเนี่ยนะคะคือด้วยด้วยส่วนตัวหนูพื้นฐานต้องบอกหนูเป็นคนชอบอ่านหนังสือซึ่งดูบางคนอาจจะนึกว่าอุ้ยทำรายการดูเป็นพิธีกรจัดจ้านปากจัดเวลาทำพิธีกรนะคะ
อือฮึ อืมอืมอืม
ไม่น่าเป็นคนอ่านหนังสือดูน่าจะเป็นคนเที่ยวแต่ไม่ใช่เราเป็นคนชอบอ่านหนังสือมาก
อืม อืม อืมอืม
อ่านอ่านบ่อยๆแล้วอ่านเนี่ยเพื่อจะอยากจะรู้ว่าการที่จะดูแลตัวเองเป็นยังไง
อืม อืม อืมหาข้อมูล
หาข้อมูลแล้วไปเจอกับหนังสือเล่มหนึ่งเขาพูดถึงน้ำมัน
ค่ะ
borage
น้ำมัน borage
ค่ะ
น้ำมัน borage มันคือน้ำมันจากอะไร
น้ำมันจากดอก borage เนี่ยแหละค่ะพี่มา
อ๋อเหรอ
ดอก borage เนี่ยจะอยู่ในประเทศฝรั่งเศสซึ่งเราก็เปิดดูหนังสือเล่มนั้นเขาบอกว่าสาวๆฝรั่งเศสทำไมสวยผิวดีหุ่นดี
ฮะ อืมอืมอืม
เต่งตึง
อืม
เราก็อุ๊ยลองอ่านดูไปเรื่อยๆเขาบอกว่าน้ำมัน borage ตัวนี้มันมีสารสกัดตัวหนึ่งสกัดออกมาจากน้ำมัน borage ก็คือโอเมก้าหกค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นสารสกัดที่ร่างกายเราเนี่ยผลิตเองไม่ได้แต่ต้องการมาก
ค่ะ อ๋อ
หนูก็เลยแบบเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเรารับประทานน้ำมัน
เข้าใจ
borage หรือว่าอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของน้ำมัน borage เนี่ยมันจะช่วยไปเสริมสร้างข้างในของเราให้ดีขึ้นเพราะว่าตัวน้ำมัน
อืม
borage ตัวนี้นอกจากโอเมก้าหกเนี่ยที่เราผลิตเองไม่ได้แล้วตัวนี้มันไปทดแทนได้เนี่ย
อืม
มันช่วยโดยตรงเกี่ยวกับฮอร์โมนค่ะเพศหญิง
อ๋อโอเคเข้าใจ
แล้วเขาก็เฉพาะเจาะจงไว้เลยว่าสำหรับคนที่ต้องการ เกี่ยวกับการกระตุ้นฮอร์โมนเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติหรือบางคนที่มีเรื่องของวัยทอง
อืม ฮะ
วัยทองฮอร์โมนพุ่งพล่านค่ะคุณแม่เป็นหนูหนูจะเจอกับตัวก่อนเลยคือตัวเองกินและสองอาทิตย์แรกหนูพอใจมาก
อือฮึ
เพราะสิ่งที่หนูได้รับคือมันเปลี่ยนไปจากเดิมมาก
อืม
การที่แบบเราได้อยู่กับแฟนสามีเริ่มแบบอุ๊ยมันแปลกๆไปนะมันดีขึ้นนะคะเรื่องของกลิ่น
อือฮึ อืม เอออันเนี้ยสำคัญ
สำคัญมาก
มากเลย
จริงๆค่ะเรา
ไม่ฟิตนะยังไม่ว่านะแต่มีกลิ่นนี่ไม่ได้เลยนะ
อ๋อใช่ ใช่ค่ะบางคนเนี่ยกลิ่นไม่พอมันจะมีช่วงก่อนเป็นประจำเดือนผู้หญิงจะเป็นตกขาวบางคนก็ตกเขียว
เออตกขาว โอ้ยิ่งหนักไปเลยสิ
มันไม่ขาวอย่างเดียว ใช่กลิ่นเหมือนแบบเหมือนหมูสามชั้นเน่าๆนี่เรื่องจริงค่ะพี่ม้า
อืม เหรอ พี่ว่าเหมือนผีตายโหงมาก
<laughs> ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
เออ
จริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วพอหลังจากที่เราเริ่มรู้สึกด้วยตัวเราเองเนี่ยค่ะหน้าท้องจากที่มันเคยแบบว่า
แบนๆอ๋อหมายหมายถึงว่ามีประจำเดือนมันจะป่องอะที
ช่วงที่มันย้อยๆออกมาช่วงเป็นประจำเดือน ใช่มันจะป่องออกมาเนี่ย
เออ
มันก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะมันเปลี่ยนแปลงนะมันดีขึ้นนะ
เออเออ
ยุบลงใส่กระโปรงเริ่มต้องติดเข็มกลัดเออโอเคเริ่มดีขึ้นมันช่วยได้หลายเรื่องนะคะแล้วก็ผิวพรรณเริ่มตัวเราเองจะเห็นตัวเราเองก่อนผิวพรรณดีขึ้นอุ๊ยจากคนที่กร้านมากเลย
เออเออเออดูหลวมๆลงเออเข้าใจ อืม อืม
เริ่มดีขึ้นเพราะเราเป็นคนไม่ชอบทาครีมอยู่แล้วแต่พอหลังจากนั้นเริ่มมีคนคือพอเริ่มเราเรารู้สึกหนึ่งสองมีคนทัก
อืมฮึ อืม
เราก็จะเริ่มรู้สึกมากขึ้นอุ๊ยแสดงว่าได้ผลดีจริงๆนี่นา
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ลองเริ่มบอกคนรอบข้างแม่แม่ลองทานตัวนี้สิเพราะแม่
แม่ยังแม่ยัง
แม่วัยทอง
เหรอแม่วัยทองแม่ยังไม่เลิกเหรอ
แม่ <laughs> แม่เหมือนไม่ใช่เรื่องเรื่องนั้นพี่มาไม่ใช่
เออ เหรอเหรอเหรอ เหรอ
เรื่องนั้นไม่เกี่ยวแต่มันเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์
อ๋อ อ๋อเออแปรปรวน
บางทีเราคุยกับเขาเนี่ยพี่ม้า
เป็นเหมือนกันเนี่ย
อ่าเป็นใช่ไหมคะหนูกลัว
เออแปรปรวน
อย่าอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งไปปวนตอนนี้นะคะ
ไม่เป็น
<laughs> คุณแม่เดี๋ยวบางทีพูดสามคำอยู่ดีๆทะเลาะกัน
อืม
ด้วยเรื่องเอ้าคุณแม่เป็นอะไรเพราะอารมณ์
อืมปีดปีดมันปีดอ่ะ
ใช่ปี๊ด
มันขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์อ่ะหงุดหงิดงุ่นง่านไปหมดอ่ะเออ
ค่ะ ใช่หลังจากนั้นก็เลยบอกว่า
ช่วยปรับได้ใช่ไหม
ใช่ช่วยปรับได้ปรับฮอร์โมนได้แล้วคุณแม่ก็เริ่มว่าอารมณ์เริ่มดีขึ้น
อืม อืม
หลังจากนั้นมานะคะ
ฮะ
แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวน้ำมัน borage จากการวิจัยนะคะที่หนูอ่านหนังสือมาเนี่ยในหนังสือเขาบอกว่าสถาบันหลายๆสถาบันวิจัยว่าน้ำมัน
ฮะ
borage เนี่ยน้ำมัน borage oil ตัวเนี้ยสามารถช่วยปรับสมดุลได้แล้วมันจะมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งชื่อว่า จี แอล เอ
อืม
เขาบอกว่าตัวเนี้ยสามารถไปทดแทนไขมันดีๆ
อืม
ที่ ไปช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระในร่างกายสังเกตค่ะว่าสาวๆบางคนลดความอ้วนลดน้ำหนัก
ค่ะค่ะ เออเออ
ไม่แตะไขมันเลยแต่ผิวเหี่ยว
อืม เออไม่เอานะ
เพราะจริงๆมันต้องการไขมันบ้างค่ะ
ถูกต้องถูกต้องเอาไขมันดี
นี่เรื่องจริงใช่ไหมพี่มา ใช่
เอาไขมันดีแล้วไม่เอาไขมันเลว
ถูกต้องค่ะนะคะก็เรียกวัยสาวคืนมาได้ได้ทุกเรื่องเลยนะคะสำหรับน้ำมัน
อืมฮึ อืม
borage oil ตัวนี้
อืมฮึอืมฮึ
ก็เลยรู้สึกว่าพอรับประทานมาได้ตอนนี้รับประทานมาได้สองเดือนหนูรู้สึกว่าตัวหนูดีขึ้น
อืม
ในเรื่องของอารมณ์ด้วยช่วงก่อนมีประจำเดือนจะเป็นไมเกรนปวดหัวข้างเดียวด้วยก็จะ
อืม อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อาการเหล่านั้นก็ค่อยๆทุเลาลงไป
ก็คืออารมณ์ดีผิวพรรณเปล่งปลั่งดีแล้วตรงนั้นดีไหม
ตรงนั้นดีมากค่ะคุณแม่
ไอ้ ยะ แหม
ดีมากค่ะจริงๆ
เหรอเหรอเหรอมันยังไง มันเรียกได้มีมีมีน้ำหล่อลื่นตามธรรมชาติที่ที่สมบูรณ์แบบ
มันแบบ ใช่เมื่อก่อนเนี้ยอุ๊ยจะพูดยังไงดีเดี๋ยวมันจะดูทะลึ่งหรือเปล่าคุณแม่
ไม่หรอกเราก็พูดตามศัพท์ในลักษณะของวิชาการสิ
อ่าพูดตรงๆเลยเนี่ยสมมุติว่าในการที่ผู้ชายสมมติว่าสอดใส่เข้าไปแล้วถ้าเราไม่มีน้ำหล่อลื่นเนี่ยค่ะ
ค่ะ ถูกอันนี้ตามธรรมชาติเนี่ยผู้หญิงมันจะต้องมีอยู่แล้ว
มันจะ ตามธรรมชาติ ใช่มันแสบมันจะแสบมันจะบางคน
เออถ้าไม่มีนี่เจ็บ
เจ็บมากค่ะเจ็บมาก
แสบเป็นแผลได้
ถูกต้อง
ซึ่งเป็นอันตราย
อันตรายมาก
ไม่ดี
นะคะแล้วณเวลานี้ก็ก็โอเคขึ้นแล้วค่ะดีเลยค่ะ
ดังนั้นก็ต้องมี อืมอือหือ
สามีก็กลับบ้านทุกวันตรงเวลา
เออแล้วก็ฟิตฟิตดี
ดีค่ะ
อ่าฮะไม่ไม่หลงเหลงอย่างนี้แล้วนะอ่าโอเค
ไม่แล้วค่ะไม่แล้วค่ะอันนี้เอาไว้ให้คนอื่นถ้าถ้าเกิดยังไม่ได้ลองทานแล้วเป็นแบบที่พี่ม้าบอกว่าหลงเหลงแบบนี้
เออ
ต้องลองดู
อ่านะต้องลองดูหลายๆคนอาจจะมีปัญหานะคะดังนั้นคุณผู้ชมคนไหนที่มีปัญหาแล้วก็อยากที่จะแก้ไขเนี่ยนะคะเรามีที่อยู่ที่ติดต่อตามที่ปรากฏอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะรับรองได้เลยว่าปัญหานั้นจะหมดไปนะฮะเหมือนอย่างที่แพตตี้เนี่ยนะมายืนยันให้กับเราได้ได้รับทราบกันเลยทีเดียวแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องบอกว่า Borage Oil นะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลได้เป็นอย่างดีภายในร่างกายมีโอเมก้าหกซึ่งตัวนี้เนี่ยนะเป็นตัวที่จะช่วยทำให้ภายในของเราเนี่ยนะคะสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนะคะเมื่อเวลาร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงแล้วส่วนที่มันเป็นฮอร์โมนของเราเนี่ยนะได้ปรับสมดุลได้เป็นอย่างดีเนี่ยมันก็จะทำให้ส่งผลออกมาภายนอกร่างกายทำให้เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจิตใจของเราเนี่ยก็จะไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ้งซ่านหรือว่า
ฟุ้งซ่านใช่
ขึ้นลงโดยที่แบบไม่สามารถกำหนดได้ดังนั้นเนี่ยมันก็จะควบคุมอารมณ์ของเราได้เป็นอย่างดีแล้วมันก็ส่งผลไปด้วยนะฮะเมื่อข้างในดีนะฮะอารมณ์ดีเนี่ยผิวพรรณมันก็จะดีตามไปด้วยและสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะเมื่อฮอร์โมนดีครบถ้วนกระบวนความแล้วเนี่ยส่วนที่เป็นนะฮะช่องคลอดของคุณเนี่ยมันก็จะกระชับฟิตได้เป็นอย่างดีเพราะว่าตัวน้ำมันนะครับ
ค่ะ ดีมากค่ะ ถูกต้องค่ะ
โบลาชเนี่ยนะฮะสามารถช่วยในเรื่องตรงนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวดังนั้นใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องในลักษณะของไม่มีความสุขกับคู่ครองนะคะ
ถูกต้องค่ะ <laughs>
รีบจัดการเนาะ
รีบจัดการค่ะ
รีบจัดการนะแพตตี้นะ
ก่อนเขาจะไปมีกิ๊กแล้วจะต้องโทรมาจัดการที่หลังนะคะไม่เอา
ถูก ถูกถูกไม่เอาไม่เอาไม่เอานะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณแพตตี้มากๆที่ที่มีเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาฝากกับเรานะคะหลายๆคนอาจจะอายนะคะแต่ว่าอย่าอายค่ะเพราะว่าถ้าอายแล้วเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณมากแพตตี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่มาขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะที่ติดตามชมรายการอรนภามาแล้วจ้านะคะเมื่อติดตามแล้วเห็นไหมคะว่าคุณเนี่ยได้สาระดีๆนะฮะนำไปใช้ได้ในชีวิตของคุณทำให้สุขภาพคุณนะคะดีแล้วก็สุขภาพจิตของคุณนั้นแข็งแรงด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีค่ะ
I love you, baby. Yeah. I feel I need you.